สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ท่านอยู่ในเว็บของ123 betwin รวดเร็วระบบทันสมัยใส่ใจบริการมีครบจบที่เดียวนะครับ วันนี้เรามากับเกม Legend of Perseus นะครับนะ Legend of Perseus นะครับเป็นเกมที่ผมมีเทคนิคมาฝากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับนะ Legend of Perseus bet ขั้นต่ำเพียงแค่1บาทนะครับอันดับแรกที่เราต้องดูคือตารางการจ่ายนะครับมาดูที่ตารางการจ่ายกันก่อนเลยนะครับ scatter จะมาในรูปแบบของแถวยาวมาในรูปแบบของแม่นางเมดูซ่านั่นเองนะจ๊ะนั่นคือ scatter นะครับใช้เซียในการเข้า free game มาในรูปแบบของเมกเวย์นะฮะแล้วก็วายมาในรูปแบบของนักรบนะครับตัวจ่ายแพงสุดก็คือปีศาจทะเลนะครับรองลงมาจะเป็นม้าปีกาซัสนะครับแล้วก็จะเป็นโล่มาพร้อมกับดาบนะครับแล้วก็จะเป็นหมวกอัศวินนะครับนะแล้วก็ลองมาเป็นมีดดาบลองมาเป็นโถน้ำลองมาเป็นเหรียญนะครับตามด้วยสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษที่มีแค่4ตัวเท่านั้นนะครับมี A K Q J นะครับไม่มี 10 กับ 9 นะครับ สัญลักษณ์เกมนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะครับเป็นเกมที่เหมาะสมกับการสตาร์ทอัพเริ่มต้นนะครับสำหรับใครที่มีทุนยังไม่มากเกมนี้ผมแนะนำนะครับเทคนิคก็ไม่ต้องคิดเยอะนะครับเกมนี้มันเข้าฟรีเกมง่ายนะครับเกมนี้นะครับเทคนิคก็คือการ bet ที่ค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึงนะครับ bet ค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึงนะครับสมมุติว่าทุน มีอยู่ประมาณ500นะครับเรา bet 10 บาทไปเลยนะครับถ้าทุนมีประมาณ100เรา bet 2 บาทอะไรอย่างนี้นะครับให้มันเป็นแบบ1ต่อ50นี่คือเทคนิคของผมในการเล่นเกมนี้นะครับก็คือการ balance bet นะครับสำคัญเลยเกมนี้เข้าฟรีเกมค่อนข้างง่ายและมีตัวคูณจ่ายค่อนข้างแพงนะครับเป็นเกมสตาร์ทอัพแล้วค่อยไปเล่นเกมอื่นนะถ้าใครอยากจะต่อทุนอะไรยังไงนะฮะ ค่อยไปเล่นเกมอื่นนะครับใช้เกมนี้เป็นเกมหลักนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอเตือนเลยนะฮะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ล้วนมีความเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ ลองดูครับว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับตัวคูณนะครับจะมาในรูปแบบของช่องใหญ่ๆแล้วจะมีตัวเลขเขียนตัวคูณมาให้นะครับอ่ะเหมือนที่ผมบอกไว้เลยนะครับฟรีเกมเข้าค่อนข้างง่ายเห็นไหมฮะ แต่เราก็มาลุ้นในฟรีเกมอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตัวคูณจะถูกสะสมไปเรื่อยๆด้วยนะฮะสำหรับ ในฟรีเกมนะครับจะถูกสะสมไปเรื่อยๆด้วยนะครับดูนะครับในคูณ5มาก่อนแล้วนะครับเก็บคูณ5มาก่อนแล้วแล้วก็จะมีโถน้ำคูณ5อีกก็เป็นคูณ10นะครับ ดูดิครับคูณ10แล้วนะยังไม่ทำอะไรเลยนะครับบอกแล้วว่าเป็นเกมที่ เริ่มต้นสตาร์ทอัพได้สวยนะครับอู้นี่มาคูณ14ครับเป็นคูณ24แล้วนะตอนนี้ฮะ A แถวแรกไม่ออกออกเป็นโถน้ำครับสวยๆกันไป อุ้ย A มาสวยๆครับ800เลยครับ800ครับนี่มาอีก400ครับสวยๆครับ บอกแล้วครับว่าเป็นเกมแรกที่ สมควรสตาร์ทอัพสำหรับเกมนี้นะครับเนื่องจากตัวคูณมันค่อนข้างหนักนะฮะ แต่เกมนี้นะผมเคย bet หนักๆแล้วนะครับมันไม่ค่อยมานะครับมันจะมาแบบ bet น้อยๆนะครับนะ เป็นสำหรับสายทุนน้อยแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับผมต้องบอกอย่างนั้นนะฮะ ดูนะครับคูณ35ครับ บางทีบางคนพอใจก็ถอนได้นะครับไม่ต้องไปต่อก็ได้นะครับนะเกมนี้มันก็ทำให้เราได้ทุนมาเล่นต่อพอสมควรเลยทีเดียวนะครับกับ เกมนี้เลยนะฮะ ของดีจัดๆของดีจัดๆเลยนะครับ105ครับมา105แล้วคูณ43แล้วนะเห็นไหมเห็นตัวคูณมันหนักมากไหมครับเนี่ย10 free game นะครับก็จัดไปที่ 1,640 บาทเลยทีเดียว โอ้โหค่อนข้างหนักหน่วงนะครับบอกแล้วว่าให้เรา bet หนักๆไว้ก่อนนะครับนะไม่กี่ทีหรอกครับมันก็เข้า free game แล้วนะครับแต่หลังจากนั้นนะฮะบอกเลยว่ามันจะเข้ายากมากนะครับ มันจะเข้าประมาณทีเดียวอะไรอย่างนี้นะครับนะเข้าแค่ทีเดียวจบเลยนะครับ เข้าแค่ทีเดียวจบเลยแล้วเราก็ไปเล่นเกมอื่นต่อนะจ๊ะ โอ้โหก็เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับนะกับเกม Legend of Perseus อยู่ในค่าย RPG นะครับนะ ครับอยู่ในเว็บของ123 betwin รวดเร็วระบบทันสมัยใส่ใจบริการมีครบจบที่เดียวนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดี